พ่นไฟได้ไหม
พ่นไฟไม่ได้หรอกครับ
ทำไมอ่ะ
แต่ม้ามังกรอ่ะมันไม่ได้พ่นไฟ มันเป็นม้าธรรมดาแต่มันเก่งมันแรง มันพูดได้มันรู้ภาษาคนหมดเลย
แล้วแล้วแล้วของจริงหรือของปลอม
อ๋อของปลอมครับมันเป็นละครครับมันไม่จริงอะฮะ
แล้วของจริงอ่ะ
ของจริงๆม้ามังกรนะนะมันไม่มีอะครับ
ทำไมอ่ะ
มันมีแต่ม้าธรรมดาอย่างเงี้ย
แล้วแล้วจริงๆมีม้ายักษ์ไหม
จริงๆมีม้ายักษ์ไหมแต่ม้ายักษ์คือมันตัวใหญ่มาก ถ้าตัวไหนใหญ่หน่อย เขาก็เรียกม้ายักษ์ได้ แต่มันไม่ได้ใหญ่มากจริงๆเลยมันไม่มี
แล้วใครแล้วถ้าเขาเรียกยักษ์เขาเฉยๆอ่ะ
เรียกยักษ์เฉยๆก็คือยักษ์ ยักษ์ที่แบบหน้าดำหน้าเขียวหน้าเหลืองอะไรที่ที่สุวรรณภูมิเนี่ยนะอย่างนั้นอ่ะ
แล้วถ้ายักษ์จริงๆอ่ะ
มัน อย่างนั้นอ่ะเขาเรียกยักษ์แต่ว่ามันก็เป็นยักษ์ในละครนะ
แล้วถ้ายักษ์จริงๆอ่ะ
ยักษ์จริงๆมันไม่มีอะมั้งไม่มีอะครับ
มี มีจริงๆจะดูนะดูดูยักษ์ผู้ค้ายักษ์นะมันมีจริงๆอยู่บนท้องฟ้านู่น
มัน มันมีมัน อ๋อครับ ครับอันนั้นก็ในละครเหมือนกันนั่นมันเป็นนิ
ไม่ใช่
นั่นมันเป็นนิทาน
ไม่ใช่นิทานแล้วเป็นของจริงแล้ว
เขาเล่าว่า ของจริงเลยล่ะ แล้วแล้วยักษ์อยู่ไหนอะอยู่บนฟ้าเลย
ใช่
โอ้โหแล้วแจ็คมันปลูกต้นถั่วต้นถั่วมันก็ขึ้นขึ้นขึ้นไปอย่างนี้
ก็มี
สูงเลยแล้วแจ็คก็ปีนต้นถั่วขึ้นไป
สูงสูงก็ ที่ต้องถั่วขึ้นไปเป็นค่ายักษ์
ไปฆ่ายักษ์แต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเล่าเป็นเรื่องนิทาน
เฮ้ยเป็นจริงๆนะ
เพราะเพราะต้นถั่วมันต้นนิดเดียวมันขึ้นไปข้างบนไม่ได้หรอกนี่มันเป็นนิทานเขาเล่าให้ฟังว่าสมมุติสมมุติ สมมุติว่า
จริงๆนะ
อืม
ของจริงนะ
ของจริงเหรออ้าว จริงก็จริง
ไม่ใช่นิทานแล้ว
เออ <laughs> จริงก็จริง
อยู่บนฟ้านู่น
อยู่บนฟ้าโน่นยักษ์อยู่บนฟ้าโน่น
ระวังนะ
ยักษ์ ใหญ่มาก
ระวังนะ ระวังนะมันลงมา
ไม่ลง มันอยู่บนฟ้ามันไม่มาทำอะไรมนุษย์หรอก
ทำไมอ่ะ
ไม่ทำอะไรคนอย่างเราอย่างเงี้ยเขาเรียกมนุษย์ แล้วก็ยักษ์เนี่ยนะ มันคนละอย่างกัน
ทำไมแล้วแล้วแล้วทำไมยักษ์มีหลายตัว
อ๋อมันก็เหมือนคนนะครับ คนก็มีเยอะแยะ
ทำไมทำไม
ยักษ์ก็มีเยอะ
อากุ ก็เห็นยักษ์มังกรไหม ยักษ์มังกรมันพ่นไฟทีเดียว
เค ยักษ์
พ่นไปไกลเลย
มังกร เขาเรียกมังกรพ่นไฟเฉยๆนะครับ แต่ ยักษ์มังกรไม่มีมันมีแต่ม้ามังกร
อากงแล้วแล้วถ้ายักษ์มันแล้วถ้ายักษ์แล้วแล้วทำไมถึงทำไมถึงต้องมีธนูเยอะๆ
นะครับ อ๋อก็เอาไว้ยิงไงธนูเยอะๆ ธนูเขาไว้ยิงยิงยิงพิ้ว
ยิงทำไมเอาไว้ยิงยักษ์อ่ะ
มัน มันเป็นลูกศรนะ ยิงทีเดียวถ้ายิงแม่นแม่น ทิ่มปักหน้าอกลงไปตรงหัวใจเนี่ยนะ ตายเลยเพราะมันยิงถูกหัวใจ
แล้วแล้วถ้ายิงป้องเลยอะ
ถ้าถูกที่อื่นก็ไม่ตาย
โดนโดน โดนป้องทีเดียวโดนยักษ์เลยอะ
ละ อ๋อแสดงว่ายิงเก่ง ถึงจะโดนยักษ์ถ้ายิงไม่เก่งไม่โดนยักษ์หรอก
ถ้ายิงป้องป้องป้องยิง
ยักษ์มันเก่งนะ
ยิงป้องทีเดียวโดนขายักษ์เลยอะ
อ่าครับ
ถ้ายิงโดนขายักษ์อะ
โดนขายักษ์ก็ขายักษ์ไม่ไม่ตายหรอกเพราะขายักษ์มันใหญ่ ยักษ์มันอึดนะตัวมันใหญ่นะ
แต่ถ้ายิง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 
ไปยิงไปยิงโดนขายักษ์อ่ะมันก็เหมือนกับโดนหนามทิ่มเท่านั้นเองไม่ตายหรอก
อากงอากงครับแล้วถ้ายิงยิงยักษ์จนจนลูกกระสุนหมดนะ
ครับ อ๋อยิงเยอะเลยทั้งตัวเลยนี่ก็นี่ก็ถูกยิงนี่ก็ถูกยิงถูกยิงถูกยิงยิงโอ้โหยักษ์เจ็บปวดมากตายเลยครับ
ทำไมอ่ะ
อ้าวมันถูกยิงเยอะไงเยอะขาก็ถูกยิง ตูดก็ถูกยิง ท้องก็ถูกยิงเงี้ยหน้าอกก็ถูกยิงมือก็ถูกยิง
เนี่ย
หน้าก็ถูกยิงหัวเข่าก็ถูกยิงถูกยิงหมดเลย
ยิงหน้ามันด้วย
ถูกยิงเออ ถูกยิงหมดเลยก็ ยักษ์ก็ตายเลยครับ
ทำไมอ่ะ
ตายครับยักษ์ตายเพราะ มันทนพิษบาดแผลไม่ไหวเขาเรียกทนพิษบาดแผลไม่ไหว โดนยิงเนี่ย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 ตายหมดเลย
แล้วถ้าเอาปืนยิงมันน่ะ
เอาปืนยิงทีเดียวก็ตายเลย
ทำไมอ่ะ
ถ้าโดนหัวใจนะโป้งเดียวตายเลย
ถ้าเอาปืนสองอันมายิงปุ้ง
โอ้
ปุ้ง
โอ้ยิ่งตายเร็วใหญ่เลย
ทำไม